กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับเกษตรริมรั้วบ้านนะคะ Garden Corner by หนึ่งนะคะ ช่องที่รวบรวมความรู้เกี่ยวกับกุหลาบนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันค่ะ หากใครอยากดูย้อนหลังก็สามารถดูไล่ตาม อี พี ได้เลยนะคะวันก่อนหนึ่งได้ลงเกี่ยวกับเรื่องกำจัดเพลี้ยหอยไปนะคะ วันนี้ก็จะมาอัปเดตผลของการกำจัดนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ ต้นที่กำจัดเพลี้ยหอยแล้วเนี่ยเป็นยังไงไปดูกันเลยค่ะ ผลนะคะ คือณตอนนี้เนี่ยต้นที่หนึ่งกำจัดเพลี้ยหอยไปก็คือไม่มีเพลี้ยหอยแล้วนะคะ แต่เพลี้ยหอยก็ได้สร้างความเสียหายไว้กับต้นกุหลาบมากเลยนะคะ เพราะว่าเขาทำให้เกิด dieback นะคะ แทบจะทุกกิ่งเลยนะคะ เพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะคะ ว่ากิ่งกุหลาบของเพื่อนๆน่ะมีลักษณะเหลืองๆแบบนี้หรือเปล่านะคะ เพื่อนๆเห็นจุดสีขาวๆสีเหลืองๆขาวๆนี้ไหมคะอ่าพอดีกล้องมันจะซูมได้ยากนิดนึง เห็นไหมคะ เหลืองๆ มันเป็นจุดที่เพลี้ยหอยเคยเกาะจำได้ไหมคะ จุดนี้ล่ะค่ะ เป็นจุดที่ทำให้เกิด dieback ค่อนข้างสูงมากนะคะ สังเกตใบนะคะ ตอนนี้คือแย่มากนะคะ เห็นไหมคะ เหลืองๆ แล้วก็เป็นเชื้อราด้วยนะคะ ดังนั้น อย่าเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายนะคะ ตัดให้หมดค่ะ ตรงที่เป็นจุดสีเหลืองๆนะคะ ถ้าเป็นไม่ได้ก็คือจะต้องทาด้วยพวกยากันเชื้อรานะคะ อันนี้หนึ่งตัดให้ดูนะคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ตรงกลางมันจะเป็นสีน้ำตาลแล้วอะค่ะ คือถ้าเราดูจากภายนอกเนี่ย ก็คือมันแทบจะดูว่าไม่เป็นอะไร เพราะมันยังมีเขียวๆ แต่จริงๆแล้วเนี่ย ข้างในเนี่ยเป็นสีน้ำตาลแล้วนะคะ เราจะต้องตัดทิ้งนะคะ อย่าเสียดายนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ายิ่งเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ย dieback มันจะลามไปถึงกะโหลกของกุหลาบนะคะ คราวนี้เนี่ยต้นกุหลาบเราจะกลับดาวทันทีนะคะ รักษาได้ยากมากนะคะ ถ้าเกิดเห็นกิ่ง dieback เมื่อไหร่พยายามให้รีบตัดออกเลยนะคะ แล้วก็เอาปูนแดงป้ายด้วยนะคะ เห็นไหมคะ ไอ้จุดเนี้ยมันจะเริ่มเป็นสีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ เราตัดจนเป็นสีขาวนะคะ เห็นเป็นเยื่อตรงกลางเขาเป็นสีขาวแบบนั้นถึงจะพอนะคะ กรรไกรหรือมีดที่เอามาใช้ตัดจะต้องพ่นด้วยแอลกอฮอล์ก่อนนะคะ แล้วสิ่งที่เลวร้ายที่สุดที่หนึ่งเพิ่งรู้นะคะ ก็คือว่าดีเมื่อสัปดาห์ก่อนหนึ่งพยายามที่จะเปลี่ยนดินกุหลาบที่อยู่ในถุง แล้วก็ต้นกุหลาบที่ดินเริ่มโทรมแล้วนะคะ ดินโทรมนี้ก็จะมีอาการแบบประมาณว่าเป็นเหมือนดิน ดินเขาจะเหนียวๆนะคะ เหมือนเป็นเลนนะคะ อันนี้คือเราจะต้องเปลี่ยนดินให้เขา อันนี้เป็นต้น เลดอีเดนนะคะ หนึ่งก็งงว่าเอ๊ะทำไมบำรุงยังไงก็ไม่ดีสักทีใบเหลืองๆนะคะ พอมาดูใกล้ๆที่หนึ่งเคยบอกเพื่อนๆจำได้ไหมคะว่าเพี้ยหอยเนี่ยถ้าเกิดเขายังตัวเล็กๆเราจะมองแทบไม่เห็นเลย ปรากฏว่าสิ่งที่พบก็คือเจอเพี้ยหอยตัวเล็กๆค่ะ อยู่ตามเลดอีเดนนะคะ กิ่งต่างๆของเขานะคะ นั่นก็คือสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เขาดูงอนแง่น อ่อนแอนะคะ แล้วก็บำรุงยังไงก็ไม่โตสักทีนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเขายังไปลามกินต้น มองเคอร์ด้วยนะคะ สรุปตอนนี้เนี่ยเกือบทั้งแปลงของหนึ่งเนี่ย เกิดภาวะโรคระบาดของเพี้ยหอยนะคะ จะต้องเอาทุกต้นเนี่ย มาขัดสีฉวีวรรณกันแบบนี้กันทุกต้นเลยนะคะ แล้วก็แยกออกมาจากทุกส่วนนะคะ จะต้องสำรวจหมดทุกต้นเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆอย่าลืมสำรวจต้นกุหลาบในแปลงเลยนะคะ ถ้าเกิดเจอเพี้ยหอยแล้วเนี่ย มันไม่ใช่ว่าเป็นแค่ต้นเดียวที่เราเห็นชัดๆนะคะ มันจะอาจจะแบบแอบแฝงอยู่ตามซอกตามมุมของต้นอื่นๆที่อยู่ใกล้ๆกันด้วยนะคะ หรืออาจจะทั้งแปลงแล้วล่ะ ของหนึ่งเนี่ย พอดีเขาเป็นเพี้ยหอยแล้วทิ้งไว้หนึ่งเดือนเนาะ มันก็เลยลามไปทั้งแปลงเลยนะคะ ตอนนี้ก็จะต้องเอาทุกต้นมาขัดๆอย่างนี้นะคะ เพื่อเอาเพี้ยหอยออก แล้วก็ราดด้วยไตรโคเดอร์มาหรือบาซิลัสเบอร์สามนะคะ ตรงที่เป็นแผลของเขานะคะ นอกจากนี้จะต้องตัดทิ้งด้วยนะคะ ในส่วนที่ เพี้ยหอยเขาทำลายจนเป็น dieback นะคะ แล้วก็ช่วงนี้เนี่ยก็จะต้องสังเกตอยู่ทุกวันนะคะ ว่ามีอาการ dieback กิ่งไหนบ้างก็จะต้องรีบตัดออกนะคะ ปล่อยไว้ไม่ได้ค่ะ ไม่อย่างนั้นต้นกุหลาบเราอาจตายได้ค่ะ เพี้ยหอยนะ แม้จะกำจัดง่ายนะคะ แต่ว่าทิ้งรอยบาดแผลไว้ให้ให้กับกุหลาบเราเยอะมาก ถ้าเป็นไปได้นะคะ การเจอก่อนตั้งแต่เนิ่นๆ หรือกำจัดตั้งแต่เนิ่นๆเนี่ยจะช่วยเราได้เยอะค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้นะคะ เป็นมองเคอร์ของหนึ่งนะ จริงๆก็ก่อนหน้านี้ก็สวยดี แต่ว่าเอ๊ะทำไมงงว่าทำไมถึงไม่สวยนะคะ นอกจากเช็คตามกิ่งก้านสาขาแล้ว เราจะต้องเช็คดินเช็ครากของเขาด้วยนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เหมือนต้นนี้นะคะ ดินของเขานะคะ เริ่มจะเป็นเลนแล้วค่ะ เห็นไหมคะ มันเริ่มละเอียดมากแล้ว อันนี้เนี่ยก็จะต้องเปลี่ยนดินแล้วนะคะ ถ้าเราปล่อยทิ้งไว้เนี่ยรากก็จะเน่าอีกนะคะ เห็นไหมคะ กุหลาบเนี่ยไม่ใช่ว่าเลี้ยงง่ายๆนะคะ เราจะต้องใช้ความใส่ใจจนบางคนเนี่ยบอกว่ากุหลาบนะคะ เป็นเสมือนหน้าตาของคนปลูกค่ะ เขาเราดูแลเขาดียังไง เขาก็จะแสดงออกมาให้เราเห็นตามนั้นนะคะ อันนี้ทิ้งไปหนึ่งเดือนนะคะ ก็สมน้ำหน้าตัวเองนะคะ ก็ปรากฏว่านะคะ รากเขายังเดินอยู่นะ แต่เพี้ยหอยมากินจนต้นน็อกต้นโทรมไปเลยนะคะ คราวนี้เราก็จะต้องมาบำรุงใหม่เปลี่ยนดินใหม่ แล้วก็กำจัดเพี้ยหอยให้หมด แล้วก็คอยเฝ้าสังเกตการว่าเป็น dieback หรือเปล่านะคะ ตอนนี้นะคะสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ไม่มีเวลาที่จะทำ ดินผสมเองนะคะ ก็สามารถหาซื้อได้นะคะ อันนี้หนึ่งได้ฟรีมาจาก เพจนะคะ ดินห้าดาวนะคะ ดินอร่อยห้าดาว กระสอบละสี่ร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะคะ เขาเคลมว่าของเขาเนี่ยมีไตรโคเดอร์มานะคะ ผสมปุ๋ยไว้ให้แล้ว แล้วก็มีมูลไส้เดือนนะคะ โบกาชิด้วยนะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงด้วยนะคะ ใครไม่สะดวกที่จะผสมดินเองก็สามารถซื้อมาใช้ได้นะคะ ก็จะทำให้การเปลี่ยนกุหลาบของเพื่อนๆง่ายขึ้นนะคะ ไม่ต้องหมัก ขุยมะพร้าวหรือล้างขุยมะพร้าวให้เปื้อนมือหรือว่าเสียเวลานะคะ นอกจากเปลี่ยนดินแล้วเนี่ยหนึ่งก็ยังโน้มกิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่ว่าจะได้ทำให้ เขาแตกตามากขึ้นนะคะ หลังจากเปลี่ยนดินเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมเช็คใบเช็คกิ่งต่างๆด้วยนะคะ ว่าเป็น dieback ไหม ถ้าเป็นนะคะ ก็อย่าลืมตัดทิ้งแล้วก็ป้ายด้วยปูนแดงแล้วก็ราดไตรโคเดอร์มาไว้ด้วยนะคะ และอย่าลืมไว้ในที่ร่ม รดน้ำให้ชุ่มด้วยนะคะ ไว้ในที่ร่มนี้เพื่อนๆอย่าลืมสังเกตดูทิศทางแดดด้วยนะคะ บางทีเนี่ยตอนเช้าจุดที่เราวางมันอาจจะร่ม แต่พอช่วงสายๆเนี่ยมันอาจจะเข้ามาทางด้านข้างได้นะคะ การที่เรา คุม ด้วยสแลนหรือว่าร่มอะไรไว้เนี่ย อาจจะไม่ได้ช่วยนะคะ เพื่อนๆต้องสังเกตด้วยนะว่ามีแดดเข้าด้านข้างไหม เพราะว่าหนึ่งเคยพลาดมาแล้วตรงจุดนี้นะคะ ปรากฏแดดเผานะคะ ต้นกุหลาบกลับดาวได้นะคะสำหรับการเปลี่ยนกระถางแล้ว ไม่ได้เอาไว้ในที่ร่มนะคะ น้ำนะคะลดให้ชุ่มไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวรากเน่าค่ะ เพราะว่ารากเขากระทบกระเทือนเนี่ย การได้น้ำที่ชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เขาจะทำให้รากของเขาเนี่ย ฟื้นตัวไวขึ้นนะคะ ค่ะก็ลดไปเลยนะคะ ช่วงนี้เนี่ยอาจจะใช้ บี หนึ่ง นะคะ ลดเพิ่มด้วยก็ได้นะคะ เพราะว่า รากของเขาเนี่ยจะได้ฟื้นตัวได้ไวยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เพื่อนๆสามารถใช้เครื่องดื่มชูกำลังก็ได้นะคะ เป็นเหมือนน้ำตาลทางด่วนช่วยเขาให้ฟื้นตัวได้ไวขึ้นนะคะ แต่อย่าลืมที่หนึ่งเคยบอกไว้นะ เครื่องดื่มชูกำลังเนี่ยจะต้องผสมด้วยไตรโคเดอร์มาหรือสารกันเชื้อราด้วยนะ เพราะว่าเขามีส่วนผสมของน้ำตาล ถ้าเกิดว่าต้นกุหลาบของเราเนี่ยเป็น dieback หรือเป็นเชื้อราไม่แนะนำให้ใช้เครื่องดื่มชูกำลังหรือน้ำตาลทางด่วนนะคะ สำหรับอัตราส่วนของเครื่องดื่มชูกำลังที่เอามาใส่นะคะ ก็คือหนึ่งฝานะคะ ต่อน้ำหกร้อยห้าสิบมิลลิลิตรนะคะ หรือหนึ่งฝาต่อน้ำหนึ่งขันค่ะ รด ต้นกุหลาบตรงโคนนะคะ ให้ชุ่มๆเลยนะคะ แล้วก็หลังจากผ่านไปประมาณเจ็ดวันเนี่ย อย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยใดๆทั้งสิ้นนะคะ ปล่อยให้รากเขาเนี่ยฟื้นฟูก่อนเราถึงค่อยใส่นะคะ เขาจะได้ไม่น็อกตายนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ วันเดี๋ยวถ้าพวกนี้เขาแตกยอดแตกตายยังไงแล้ว เดี๋ยวหนิงจะมาอัปเดตให้ดูนะ อันนี้เป็นทั้งหมดหกกระถางใช้เวลาไปสองชั่วโมงในการเปลี่ยนนะคะ แล้วก็ทั้งขัดทั้งถูตัดกิ่งได้แบ็คถูเอาเพี้ยหอย เพี้ยแป้งออกนะคะ ก็มาลุ้นกันค่ะ ว่าเขาจะเติบโตได้ขนาดไหนนะคะ วันนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม โอกาสหน้าไว้พบกันใหม่นะคะ ก็จะมาเวลาเดิมๆค่ะ ก็คือหนึ่งทุ่มถึงสามทุ่มนะคะ ถ้าไม่มาก็คือแปลว่าไม่มีนะคะ ขอบคุณค่ะ เพื่อนๆเจอโฆษณาก็อย่าลืมดูด้วยนะคะ เพื่อที่เป็นการสนับสนุนช่องทางนึงนะคะ แล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจ แล้วก็กดติดตามช่องนี้ไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเวลาลงคลิปใหม่ๆนะคะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ